จุ๋ม เนื้อคู่ของจุ๋มจะมีรอยรูปตะขาบที่ต้นแขน
หนูชื่อจุ๋ม พ่ออยากให้หนูเป็นผู้ชาย ช่วงนี้งานยุ่ง ไหนจะที่โรงเรียนที่บ้านอีก ใครๆก็ชอบบอกว่าหนูห้าว
ไปกินรถไวเลอร์เวลาหน้าโคตรดุเลย
เนี่ยเพื่อนหนู ไอ้แหย คนนี้เนื้อคู่ พี่เอก แมนไหม แต่พี่เอกไม่ชอบหนู
พี่เอกคะ
สมูทอี Baby Face Foam โฟมไม่มี
พี่อ้อย พี่เอกมันไม่ชอบจุ๋มก็หนูเข้าไปพูดด้วยไม่ยอมพูดด้วยอ่ะ
บอกชอบเขา
แล้วเวลาไปบอกอะไปบอกกับเขายังไง
ก็เดินเข้าไปหา แล้วก็บอกว่า พี่เอกหนูชอบพี่ มองอะไรพี่อ้อย
จุ๋ม จุ๋มต้องเป็นผู้หญิงมากกว่านี้
เฮ้ย จุ๋มไม่เป็นผู้หญิงตรงไหนอะพี่อ้อย
ต้องอ่อนโยน เหมือนโฟม เหมือนสมูทอี Baby Face Foam โฟมไม่มีฟอง อ่อนโยนต่อผิวหน้า
จุ๋มต้องทำไงอะ
จุ๋มต้องเปลี่ยนตัวเอง
ชักมันเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม ตอน2เนี่ย มันกว่านี้อีกเยอะ อย่าลืมนะครับสมูทอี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 